สวัสดีครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมทุกท่านครับผม มาเที่ยวงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ แล้วก็มาพาท่านผู้ชมมาหาของกินนะครับ เน้นเลยนะครับ คลิปนี้ก็คือ เน้นหาของกินครับผม เดี๋ยวพาเข้าไปชมบรรยากาศภายในงานกันครับ จะมีอะไรน่ากินน่ากินบ้าง ก็พาไปชมผู้คนนะครับผม เนี่ยวันนี้คนเยอะมากครับผม นี่ครับ องค์พระสมุทรเจดีย์นะครับนู่นเห็นไกลๆนู่นเปิดไฟสวยมากครับ ครับผม นี่นะครับเป็นอีกมุมขององค์พระสมุทรเจดีย์นะครับ ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมที่เคารพสักการะของคนสมุทรปราการนะครับ คนในพื้นที่ครับผม ตอนกลางคืนเปิดไฟจะสวยมากนะครับ ตอนนี้มาเที่ยวได้นะครับ งานมีถึงวันที่สิบสี่ครับผม นี่อีกมุมนึงนะครับ ฝั่งศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมเป็นหอชมเมืองนะครับ เปิดไฟสวยมากครับ หอชมเมืองแลนด์มาร์คแห่งใหม่แห่งเมืองสมุทรปราการนะครับผม ข้างบนนี้จะเป็นวิวสามร้อยหกสิบองศานะครับ นี่เลย งานวัดขาดไม่ได้คือ วันนี้ต้องมีครับเกาลัดครับผม นี่อร่อยอร่อยคั่วสดๆร้อนๆนะครับ ต้องคู่กับงานวัดนะครับ เป็นเสน่ห์ของงานวัดนะครับผม ต้องมีเกาลัดขายนะครับ อร่อยไทยเจ้าอร่อย ชิมได้ชิมได้พ่อค้าบอก <laughs> นี่นะครับคั่วกันสดๆร้อนๆให้เห็นกันเลย ให้ดูใกล้ๆครับผม นี่ โอ้โห ร้อนๆอร่อยมากครับ แล้วก็ตามมาด้วย นกกระทาย่างสูตรสุโขทัยนะครับผม นี่ย่างกันเนียนๆหมุนกันให้เห็นกันเลย อื้อหือ กลิ่นหอมมากๆครับ แล้วก็มี นี่นะครับผม ขนมหม้อแกงครับ มีหลายไส้หลายหน้านะครับผม นี่อร่อยอร่อยกันเลยนะครับ มีร้านค้าต่างๆมาเปิดงานนะครับ ในงานเลือกชมกันได้ นี่มาถึงโรตีทำสดกันครับผม หอมๆอร่อยอร่อยนี่ ทำแป้งกันให้เห็นเลย หอมมาก อร่อยมากครับ จะขาดไม่ได้ก็โรตีครับผม ในงานวัดต้องมีนะครับ นี่นี่ทำแป้ง แป้งกลิ่นใบเตยครับ หอมจริง นี่ทำให้เห็นกันสดๆไปเลยนะครับ เจ้าอร่อยนะครับผม โรตี นี่แล้วก็มีพี่ขายลูกโป่งครับผม ลูกโป่งเป็นรูปสัตว์ต่างๆนะครับ ใครที่พาลูกพาหลานมาเที่ยวจะชอบนะครับ นี่ก็เป็นอีกสีสันหนึ่งของงานวัดนะครับผม ต้องคู่กันกับงานนะครับ ตามมาด้วย เครื่องเล่นนะครับผม ชิงช้าสวรรค์นะครับ นี่เป็นเครื่องเล่นประจำงานนะครับ ต้องมีครับ เป็นเครื่องเล่นประจำงานที่เป็นยอดนิยมตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กอะ่ะ จนถึงรุ่นผู้ใหญ่ งานวัดบ้านเราต้องมีครับ สำหรับใครที่ชอบตักปลาก็มีนะครับ งานตักปลาครับผม นี่นี่ ท้าทาย จะได้ไปเลี้ยงไหม ตักได้ครับ ก็มีในงานนะครับผมบ่อตักปลา นะครับ ถ้าใครอยากไปตักปลาไปเลี้ยงก็เชิญได้ครับ แล้วก็อีกหนึ่งที่ขาดไม่ได้ไฮไลท์เลยก็คือสาวน้อยตกน้ำครับผม นี่บรรยากาศภายในงานนะครับ นี่มีให้มาลองเล่นกันครับผม นี่สาวน้อยตกน้ำ มีลูกชิ้นทอด ของกินเพียบครับผม น่าอร่อยอะไรทั้งนั้นเลย แล้วก็มีขนมตาลนะครับ ขนมไทยครับผม หอมมาก แล้วก็ตามมาด้วยไข่ห่อครับ นี่ให้ดูไส้มัน เยอะมากเลย น่าอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย อย่างนี้แหละครับ คนเข้าคิวเพียบครับผม รอซื้อรอซื้อ นี่ก็เป็นอีกอาหารประจำงานวัดเรานะครับ นี่คน ซื้อมากครับผม นานๆนะครับผมหากินยากนะครับ เป็นเสน่ห์อีกเสน่ห์หนึ่งของงานวัดนะครับ ต้องมีครับผม นี่แล้วก็มีพี่มา เล่นลูกกอล์ฟโชว์นะครับ ตีลูกกอล์ฟโชว์ ช่วยรักษาน้องนะครับผม หาเงินไปช่วยรักษาน้องที่ป่วยนะครับ นี่นะครับ เป็นพี่อาสาสมัครนะครับ จิตใจดีมากๆ ใจบุญมากๆครับผม นี่พี่เขากำลังโชว์อยู่ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ แวะทำบุญได้ครับผม พี่เขาอยู่หลังเจดีย์นะครับ นี่เป็นหนังกลางแปลงครับผม เป็นอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์นะครับ ของงานวัดบ้านเรานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะหาดูได้ยากแล้วนะครับผม หนังกลางแปลง นี่ชิงช้าสวรรค์ ก็มีเครื่องเล่นสำหรับลูกสำหรับหลานนะครับ เด็กๆนะครับ ใครที่พามาเที่ยวนะครับผม น่ารักเลย มาเป็นครอบครัวนะครับ พาลูกมาเที่ยว จะมีรถไฟนะครับผม รถไฟรางนะครับ เป็นรูป น้องสัตว์น่ารักน่ารักนี่ มาย่องมาย่องนะครับ ดัดแปลงมาเป็นทุกวันนี้เป็นช้างย่อง กระต่ายย่อง หมาย่องครับผม อืม ก็เหมาะสำหรับเด็กๆนะครับ มาเป็นครอบครัวเขาพาลูกมาเล่นนะครับผม เครื่องเล่นต่างๆได้นะครับ อืม เด็กๆกำลังสนุกกันเลย มีผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิด นี่ครับ แล้วก็อีกหนึ่ง ของกินประจำงานก็คือขนมเบื้องครับผม นี่ทำกันสดๆเลย ทานร้อนๆอร่อยมากครับ ขนมเบื้องชิ้นเล็ก มีหลายไส้ให้เลือกนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยข้าวหลามครับผม ข้าวหลาม อื้อหือ งานวัดเรานี่ของกินเพียบนะครับ ใครที่สายกินห้ามพลาด นี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือครับผม คนเพียบครับ นี่ แล้วก็อีกหนึ่ง signature ครับผม ไข่ปลาหมึกครับ ขาดไม่ได้เลย ไข่ปลาหมึก ฝั่งนี้ก็จะเป็น พวกผัดนะครับ ผัดต่างๆนะครับผม ผัดเส้นนะครับผม ผัดขี้เมานะครับ น่าอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย และก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ นี่คือ คั่วข้าวโพดครับผม หรือที่เราเรียกว่าป๊อปคอร์นนั่นเองนะ นี่วิธีการคั่วของพี่เขา คั่วสดๆกันให้เห็นเลยนะครับเนี่ย หาดูได้ยากนะครับแบบนี้ นี่ผมก็เคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ โอ้ว้าว นี่คือหมูกรอบนะครับ แล้วก็หมูกระจกครับผม นี่ทำกันสดๆเลย อื้อหือ น่าอร่อยมากครับท่านผู้ชม ต้องรีบไปซื้อมากินแล้วนะครับ ไปซื้อไปหามากินแล้วครับ ที่งานองค์พระสมุทรเจดีย์นะครับ โอ้โห และก็นี่คืออีกหนึ่งอย่างที่ตามงานวัดขาดไม่ได้เลย เขาเรียกอะไรกันครับ ผมเรียกลูกบอลครับ ลูกบอลทอดกลมๆ หรือใครเรียกอะไรนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ มาให้ด้วยนะครับ เผื่อพูดถูกไม่ถูกนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ อร่อยนะครับผม หอม ทอดใหม่ๆอร่อยมาก แล้วก็มีลูกชิ้นครับผม เป็นอาหารตามงานวัด อาหารของเราที่กินกันนะครับ อาหารว่างครับ อร่อยๆเลย ขนมถังแตกครับ อื้อหือ น่าอร่อยมาก ทำกันใหม่ๆสดๆร้อนๆ พาลูกพาหลานมาเที่ยวกันได้นะครับ คนในพื้นที่ครับผม อร่อยมาก งานองค์พระสมุทรเจดีย์นะครับ ยังมีถึงวันที่สิบสี่นะครับ มาได้นะครับ ขนมจากครับผม ย่างกันสดๆหอมๆนะครับ อื้อหือ ขายกันถูกๆครับ มีอาหารหลากหลายให้เลือกครับผม เยอะมากนะครับ ลองมาดูกันนะครับ ที่งานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์ครับผม รีบมานะครับ นี่นี่ครับผม ขนมลาครับ ขนมลา ทำกันสดๆเลย เจ้านี้เป็นเจ้าประจำนะครับ มาทุกปีครับผม แต่อยู่ฝั่งพระสมุทรเจดีย์ครับเจ้านี้ ทำแล้วหอมหวานอร่อยครับ เรียกขนมลาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ บางที่เรียกขนมอะไรนะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ก็มาตบท้ายที่ ร้านกาละแมเจ้าดังนะครับผม กาละแมเพชรบุรีครับผม จากเพชรบุรีนะครับเขาย้อย กาละแมครับ มีให้เลือกหลากหลายหน้านะครับ เจ้าดังนะครับผม มาออกร้านในงานนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ งานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์ครับผม เรียนเชิญเลยครับ